สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคยครับ พระปิดตาปลดหนี้หลวงพ่ออาคมคุณสังวโรนะครับ เมตตาศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผมได้รับมาจากอาจารย์ประโมทนะครับ เมื่อครั้งไปสัมภาษณ์อาจารย์ประโมทเมื่อหลายปีก่อน และผมได้ นำไปให้ หลวงพ่อสายสุธรรมโม วัดเจริญสุขารามบางไผ่เตี้ย สมุทรสาครนะครับ ได้ปลุกเสก หลวงพ่อปลุกเสกอยู่ สามครั้งสามพิธีด้วยกันนะครับ ปลุกเสกเสร็จเรียบร้อย หลวงพ่อก็เจิมพระให้ครับ เจิมพระให้ ผมก็บอกหลวงพ่อครับ เจิมแค่ แผ่นแรกก็พอครับหลวงพ่อ ผมเกรงใจหลวงพ่อท่านนะครับ หลวงพ่อท่านก็บอกว่า เขาทำมาดีนะ ฉันต้องเจิมให้ได้ทุกองค์เลย ผู้ที่ได้รับไปบูชาจะได้เกิดสิริมงคล เขาขอโชคลาภก็จะได้โชคลาภ เขาขอเรื่องการค้าขายก็จะสำเร็จตามนั้น และยังมีพุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัย ครบทุกประการโอ้โห หลวงพ่อสายสุธรรมโมหรือว่า พระครูสาครสุธรรมภรณ์นะครับ ท่านเมตตาสุดๆดังในภาพเลยครับ ตามในภาพเลยนะครับ ท่านก็เจิมให้ทุกองค์ เจิมเสร็จก็ยังไม่ได้มอบให้ผมนะครับ ยังไม่มอบให้ผมนะครับ ใครมาบูชาพญาเต่าเรือนสาลิกา หรือพ่อเงาะหรือว่าพระสังทองหรืออื่นๆนะครับ ของวัดท่านท่านก็ปลุกเสกพร้อมกับปลุกเสก พระปิดตารุ่นนี้ไปด้วยนะครับ ผมถ่ายภาพเอ่อถ่ายวิดีโอมาทั้งหมดสองตอนด้วยกันนะครับ นี่เป็นตอนหนึ่งนะครับ เป็นความภูมิใจนะครับ และผมได้นำไปถวายวัด นะครับ พระธุดงค์มาปฏิบัติธรรมที่วัดเกตุมดีศรีวรารามนะครับ สองสามร้อยองค์นะครับ ผมถวายหมด นะครับ แล้วก็ยังมอบให้ ท่านทั้งหลายนะครับ หลวงพ่อท่านก็ไปแจกตามที่ต่างๆนะครับ มีอยู่ที่ผมส่วนหนึ่งนะครับ จะมีรอยแป้งเจิมของหลวงพ่อสายครบทุกองค์นะครับ นี่ชุดแรกนะครับ ได้มาทั้งหมดสองชุดนะครับ วันนี้นำมาให้ชมกันว่า พระ พระปิดตาปลดหนี้หลวงพ่ออาคมคุณสังวโร รุ่นนี้ไม่ธรรมดานะครับ และผมได้มอบให้หลายที่หลายท่าน เมื่อผ่านเวลาผ่านไปไปพบไปเจอกันต่าง มาคุยให้ฟังว่า มีประสบการณ์มากมาย ครบทุกประการ เช่นเมตตามหานิยม บางคนค้าขาย บางคนอยากมีงานทำไปอธิษฐาน ขอบารมีเป็นกำลังใจ บางคนไม่สบายก็ขออธิษฐาน นะครับ นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่ท่านเหล่านั้นที่ได้รับพระไปบูชา มาเล่าให้ผมฟัง ผมก็ชื่นใจนะครับ วันนี้นำมาฝากทุกท่านนะครับ ถ้าใครได้เจอได้พบได้เก็บไว้บูชา เป็นสิริมงคลสุดๆแน่นอนนะครับ เป็นสิริมงคลสุดๆแน่นอนนะครับ ถ้ายังไงเจอผมนะครับ ถามได้เลยนะครับ ผมมีผมมอบให้เลยครับ ไม่ต้องเช่าครับ นะครับ วันนี้ก็นำสิ่งดีๆเป็นสิริมงคลมาฝากทุกท่าน ขอบารมีหลวงพ่อสายสุธรรมโมนะครับ พระครูสาครสุธรรมาภรณ์บารมีหลวงพ่ออาคมคุณาสังวโร บารมีพระ ปิดตาปลดหนี้ได้คุ้มครองทุกท่านให้โชคดีร่ำรวยเฮงๆ